บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Honda City ใหม่ในเจเนอเรชันที่ 4 ภายใต้สโลแกน Be Your Best พร้อมเคาะราคาเริ่มต้นไว้ที่ 550,000 บาท และตั้งเป้าหมายยอดขายไว้ 60,000 คันภายในปีนี้ Honda City ใหม่ได้รับการพัฒนาขึ้นภายใต้แนวคิด Advanced Cool Stunner ด้วยเส้นสายที่โดดเด่นและโฉบเฉี่ยวตั้งแต่หัวจรดท้าย พร้อมเพิ่มความหรูหราด้วยกระจังหน้าดีไซน์พิเศษ แบบแพลทินัมรับกับไฟหน้าและไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ที่ช่วยเพิ่มอารมณ์สปอร์ตให้กับ Honda City ใหม่ได้อย่างลงตัว เช่นเดียวกับภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางโอ่อ่าพร้อมการออกแบบพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลัง ให้กว้างขวางสะดวกสบายเหนือระดับกว่ารถยนต์ในระดับเดียวกัน ผสานกับออปชั่นต่างๆ ที่มีมาให้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วแบบ Advanced Touch และระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมแผงควบคุมแบบสัมผัสสไตล์หรู มาตรวัดเรืองแสงพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์และกุญแจแบบ Keyless พร้อมเพิ่มความสะดวกสบายด้วยพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันที่มีระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยแบบ Paddle Shift และมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control รวมถึงสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงและปุ่มรับวางสายโทรศัพท์ บนพวงมาลัยมาให้ด้วย Honda City ใหม่มาพร้อมกับขุมพลังเบนซินแบบ SOHC iVTEC ความจุ 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 117 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุด 146 นิวตันเมตร ที่ 4,700 รอบต่อนาที ที่ผสานเข้ากับระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ใหม่ ที่ได้รับการพัฒนาภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream นอกจากนี้ Honda City ใหม่ยังรองรับการใช้พลังงานทางเลือก E85 ได้อีกด้วย Honda City ใหม่มากับสีสันทั้งหมด 7 สี พร้อมสีใหม่ 2 สีคือ สีน้ำเงิน Brilliant Sporty Metallic กับสีน้ำตาล Golden Metallic และมีรุ่นให้เลือกถึง 6 รุ่นได้แก่รุ่น S MT ราคา 550,000 บาท รุ่น S AT ราคา 589,000 บาท รุ่น V ราคา 649,000 บาท รุ่น V Plus ราคา 689,000 บาท รุ่น SV ราคา 734,000 บาท และรุ่นท็อป SV Plus ที่เพิ่มอุปกรณ์ความปลอดภัยระดับพรีเมียมมาให้ เช่น ถุงลมด้านข้างคู่หน้าแบบอัจฉริยะ และม่านถุงลมด้านข้างในราคาค่าตัว 749,000 บาท ในรุ่นปิดท้ายค่ะ